Carrian Group มหากาพย์การปั่นหุ้นโกงที่สุดในประวัติศาสตร์ฮ่องกง ถ้าใครเนี่ยต้นปีที่ผ่านมาได้มีโอกาสดูหนังฮ่องกงเรื่อง The Goldfinger หรือว่าชื่อภาษาไทยที่เรียกกันว่าโคตรพยัคฆ์ชนคนมือทองนะคะ จะเห็นนะคะว่าในหนังเนี่ยมีพูดถึงเรื่องกลโกงการปั่นหุ้นของบริษัทอสังหาริมทรัพย์รายหนึ่งค่ะ ซึ่งสร้างความเสียหายอย่างใหญ่หลวงให้กับตลาดฮ่องกง รู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้สร้างมาจากเรื่องจริงนะคะ โดยอ้างอิงกับเหตุการณ์ของบริษัทที่มีชื่อว่า Carrian Group แล้วเรื่องราวของ Carrian Group เป็นอย่างไร ทำไมถึงกลายมาเป็นการปั่นหุ้นครั้งประวัติศาสตร์ได้ ลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่รายการลงทุนแมนจะเล่าให้ฟัง
Everyone experiences milestones differently. That's why you need a dedicated client advisor who considers how much risk is right for you. The best advice is built around what matters to you.
Carrian Group นะคะเป็นบริษัทที่ก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ค่ะ โดยชายที่เป็นวิศวกรจากสิงคโปร์ที่เขาเนี่ยหอบชีวิตตัวเองนะคะมาทำงานที่ฮ่องกง ชายผู้นี้มีชื่อว่าจอร์จตันค่ะ จอร์จตันนั้นนะคะมาเริ่มต้นทำงานในฮ่องกงเนี่ยตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ค่ะ ตอนนั้นเขาก็เป็นวิศวกรคุมงานก่อสร้างธรรมดานะคะ แต่ ห้า ปีหลังจากนั้นก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะคะ ที่เขาก็เริ่มเห็นลู่ทางมากขึ้น ซึ่งตอนนั้นก็คือธุรกิจกำจัดสัตว์นะคะ แล้วก็ก่อตั้งบริษัทที่ชื่อว่า Carrian Group ในฐานะที่เป็นบริษัทโฮลดิ้งขึ้นมาค่ะในเวลานั้นนะคะฮ่องกงเนี่ยกำลังเกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ จากเมืองท่าของเอเชียนะคะ กลายมาเป็นศูนย์กลางทางการเงินแห่งใหม่ของโลก ซึ่งแน่นอนค่ะก็ดึงดูดมาด้วยบริษัทยักษ์ใหญ่ทั่วโลกนะคะ ต่างก็อยากจะเข้ามาตั้งสำนักงานในฮ่องกง ช่วงนั้นก็คือปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบแปด นะคะ ที่จอร์จตันเนี่ยเขาเห็นลู่ทาง Carrian Group เนี่ยก็เลยเริ่มมาลงทุนในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ โดยเริ่มไปกว้านซื้อที่แถวแถว New Territories ของฮ่องกงนะคะ แล้วในช่วงปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า เกมการปั่นหุ้นครั้งประวัติศาสตร์ของ Carrian Group ก็เริ่มต้นขึ้น โดยในช่วงเวลานั้นนะคะ Carrian Group เนี่ยตัดสินใจเข้าลงทุนในบริษัทที่ชื่อว่า Meihan Enterprise โดยเข้าลงทุนในสัดส่วน ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ซื้อหุ้นของ Meihan Enterprise เนี่ยที่ราคาหุ้นละ หก ดอลลาร์ฮ่องกง ซึ่งก็กลายเป็นที่ฮือฮาขึ้นมาทันทีค่ะ เพราะว่า Meihan Enterprise เนี่ยตอนนั้นเขาเข้าตลาดอยู่แล้วนะคะ แล้วก็มีการซื้อขายหุ้นกันเนี่ยอยู่ที่ราคาแค่ หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ฮ่องกงเท่านั้น นั่นหมายความว่าทางด้านของ Carrian Group เนี่ยซื้อแพงกว่าตลาดถึง สี่ เท่าตัวค่ะ พอเหตุการณ์เป็นแบบนี้นะคะ ก็ทำให้นักลงทุนทั้งรายใหญ่รายย่อยในเวลานั้นเนี่ยมีความฮือฮาค่ะ แล้วก็ต่างเข้าไปแย่งกันกว้านซื้อหุ้น Meihan Enterprise ตามกันบ้างนะคะ ภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียวค่ะ ทำให้หุ้นของ Meihan Enterprise จาก หนึ่งจุดห้า ดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ยวิ่งปรูดขึ้นมาอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงนะคะ คิดเป็นการเปลี่ยนแปลงของราคาบวกขึ้นมาเกือบ ส มร้อยเปอร์เซ็นต์ ภายในระยะเวลาแค่เดือนเดียวอย่างที่บอกไปการที่ Carrian Group เนี่ยนะคะเข้ามาควบคุมบริษัทที่จดทะเบียนอยู่แล้วในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงแบบนี้เนี่ยก็หมายความว่าเขาสามารถเข้ามาเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกงได้แบบทางอ้อมหรือที่เรียกว่า backdoor listing โดยไม่ต้องผ่านการตรวจสอบใดๆค่ะ ซึ่งหลังจากที่เขาเข้าซื้อหุ้นเหมยฮั่น Enterprise สำเร็จแล้วเนี่ยเขาก็เปลี่ยนชื่อบริษัทนะคะเป็น Carrian Investment Limited พอผ่านไปแค่เดือนเดียวนะคะ Carrian Investment Limited เนี่ยก็ประกาศข่าวใหญ่สะเทือนวงการอสังหาของตลาดฮ่องกงค่ะ นั่นก็คือการประกาศนะคะในการเข้าซื้อตึก Gammon House จากบริษัทฮ่องกงแลนด์ที่มูลค่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท และไม่กี่เดือนต่อมาหลังจากนั้นเขาก็มาปล่อยข่าวอีกนะคะว่าตอนนี้เนี่ยมีผู้สนใจที่จะซื้อตึก Gammon House ต่อจากเขาแล้วนะคะที่ราคา ห้าหมื่นเก้าพัน ล้านบาทนั่นเท่ากับว่าทาง Carrian Investment Limited เนี่ยสามารถทำกำไรจากดีลนี้ได้กว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ กันเลยทีเดียว และเมื่อมีข่าวใหญ่สะเทือนวงการแบบนี้นะคะก็ไม่แปลกค่ะที่จะทำให้ราคาหุ้นของ Carrian Investment Limited เนี่ยปรับตัวพุ่งขึ้นมาอย่างต่อเนื่องนะคะจนมาทำราคาที่จุดสูงสุดประมาณ สิบเจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงภายในระยะเวลาไม่ถึงปี และเมื่อราคาหุ้นเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้ทาง Carrian Investment Limited เนี่ยก็เลยเลือกใช้วิธีเอาหุ้นของตัวเองที่ราคาสูงเนี่ยนะคะไปแลกหุ้นกับกิจการอื่นๆเพื่อเข้าครอบครองกิจการโดยไม่ต้องใช้เงินสด Carrian Investment เนี่ยเลือกเดินหน้าซื้อกิจการอื่นๆเติมเข้าพอร์ตมาเรื่อยๆโดยใช้วิธีนี้นะคะจนทำให้เขาเนี่ยมีธุรกิจอยู่ในหลากหลายอุตสาหกรรมค่ะนอกจากอสังหาแล้วเนี่ยเขาก็ยังเข้าไปอยู่ในธุรกิจประกันธุรกิจท่องเที่ยวหรือแม้กระทั่งธุรกิจให้เช่ารถแท็กซี่และไม่เพียงแค่มีธุรกิจแต่ในฮ่องกงเท่านั้นนะคะทาง Carrian Investment เนี่ยก็ยังขยายธุรกิจออกมานอกประเทศด้วยไม่ว่าจะเป็นไต้หวันไทยฟิลิปปินส์อินโดมาเลสหรัฐอเมริกาแคนาดาเป็นต้นแต่ยิ่งธุรกิจมีขนาดที่ใหญ่มากขึ้นก็จำเป็นที่ต้องใช้เงินสดมากยิ่งขึ้นด้วยใช่ไหมคะสิ่งที่ Carrian Investment ทำในเวลานั้นก็คือนำหุ้นของตัวเองเนี่ยไปเป็นหลักประกันนะคะในการขอกู้เงินสดออกมาค่ะแล้วก็ออกหุ้นเพิ่มทุนด้วยนะคะซึ่งเหตุการณ์ทั้งหมดนี้ก็ไม่แปลกใจนะคะที่ทำให้หุ้นของ Carrian Investment กลายเป็นหุ้นขวัญใจมหาชนอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งเลยทีเดียวแต่แน่นอนค่ะทุกงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกราในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสอง นะคะตลาดอสังหาริมทรัพย์ในฮ่องกงเนี่ยเริ่มซบเซาซึ่งแน่นอนว่า Carrian Investment ธุรกิจหลักของเขายังอยู่ในธุรกิจอสังหาก็ได้รับผลกระทบตามไปด้วยนะคะสภาพคล่องเริ่มขาดมือค่ะทำให้บรรดาเจ้าหนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งพวกธนาคารทั้งหลายเนี่ยนะคะต่างมากดดันให้เขาเนี่ยขายทรัพย์สินทอดตลาดออกมาเพื่อเอาเงินสดมาใช้หนี้ตอนนั้นนะคะราคาหุ้นของ Carrian Investment ร่วงจากจุดสูงสุดที่ สิบเจ็ดจุดเก้า ดอลลาร์ฮ่องกงลงมาเหลือแค่ หนึ่งจุดหนึ่ง ดอลลาร์ฮ่องกงค่ะและเหตุการณ์ครั้งนี้ก็ทำให้ความมั่งคั่งของผู้ถือหุ้น Carrian Investment หายไปมากถึง เก้าสิ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และจากหุ้นขวัญใจมหาชนก็กลายเป็นหุ้นที่ไม่มีใครต้องการอีกต่อไปต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบสาม นะคะ ทาง Carrian Investment นั้นก็ถูกระงับการซื้อขายค่ะ แล้วก็ถูกสอบสวนเรื่องของคดีฉ้อโกงต่างๆนะคะ โดยตลาดหลักทรัพย์ฮ่องกง โดยผลการสอบสวนนั้นปรากฏออกมานะคะว่าข่าวการที่จะมีผู้มาซื้อต่อตึก Gammon House ที่ตอนนั้นเนี่ยทาง Carrian Investment ได้ประกาศออกมาไม่เป็นเรื่องจริงนะคะนอกจากนั้นผู้บริหารของ Carrian Investment ก็ยังมีการไปติดสินบนนะคะ เจ้าหน้าที่ระดับสูงของธนาคารต่างๆ เพื่อให้อนุมัติปล่อยเงินกู้กับบริษัท Carrian Investment ได้ง่ายมากขึ้นด้วย และในที่สุด จอร์จ ตัน เจ้าของบริษัท Carrian Investment Limited ก็ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ และยังถือว่าเป็นเคสการปั่นหุ้นที่ร้ายแรงที่สุดของประวัติศาสตร์ตลาดหุ้นฮ่องกงอีกด้วย